4 อย่างนี้กับเงิน 505 บาท คิดว่ากระเป๋าเราจะใส่พอไหม เริ่มเยอะแล้วไหม เริ่มเยอะละ กางเกงสเวตขายาวไปไหนวะเอาอะคือเช่ารถไว้เรียบแล้ว เรียบแล้ว เรียบแล้วร้อย เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน Hi hi สวัสดีทุกคนนะคะ โอเค วันนี้นะคะเราก็ จะมาแพ็คกระเป๋าไปด้วยกันนะคะ วันนี้ก็ที่หายไปนานนะคะ ไม่ใช่อะไรเราไม่มีทริปไปเที่ยวนะคะ อันนี้เราก็จะไป11 วันนะคะที่ทริปนี้เราจะไปกับ แทนกระเป๋า backpack คู่ใจของเรานะคะ ใช้มาประมาณ 7 ทริปได้แล้วนะใบนี้ตั้งแต่ที่ backpack ไปอินเดียนะคะ คือใช้ใบนี้ของDecathlon นะคะเขาทนอยู่นะ ทนอยู่ในระดับพอสมควรเลยนะคะ ก็จะไปกับเจ้าเป้ backpack ใบนี้ ตัวนี้ จุได้ 40 ลิตร ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะ เพราะว่าเสื้อผ้าเราจะเน้นเป็นเสื้อผ้าแบบหนานิดนึงนะ เพราะว่าเราไปด้วยแบบอากาศอาจจะหนาวนะคะ แล้วก็ ต่อไปจะเป็นกระเป๋า daypack เราก็จะใช้เป็นกระเป๋าสะพายข้างแบบนี้นะคะ ธรรมดา กระเป๋าธรรมดาใบนี้ใบหนึ่งแล้วก็จะติดใบบางๆอันนี้ไปใบหนึ่งนะคะ ก็คือ daypack จะมีเป็น2ใบนี้นะคะ แล้วก็ ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็จะเป็น GoPro 1 ตัวนะคะ แล้วก็จะเป็น DJI Osmo Pocket นะ อันนี้ยังใช้ตัว1อยู่นะคะ เพราะว่าไม่มีเงินซื้อตัวใหม่นะคะ แต่ว่า GoPro ของเราก็จะเป็นตัวนี้เลยตัวเจ้าเดิมเจ้าประจำนะคะ แล้วก็ ต่อไปก็จะเป็น อันเนี้ยในใบนี้นะคะ ก็จะมี เครื่องในหมดเลยนะคะ กางเกงในเสื้อ Heattech นะคะ แล้วก็ถุงเท้า ก็คือจะอยู่ในนี้หมดเลย เราก็จะเอาอันนี้ไปนะคะ แล้วก็ถุงอันนี้เราก็จะสามารถเอามาใส่เป็นเสื้อผ้าที่เราใส่แล้วก็คือใส่เข้าไปในถุงอันนี้ได้อีกทีหนึ่งอันเนี้ยเราซื้อมาจากอีเกียนะคะ ได้หลายใบอยู่นะ ได้หลายใบอยู่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะแบบเอาไว้เก็บของเอาไว้แบบว่าแพ็ค เอาไว้แพ็คไปเดินทางอะไรเงี้ยก็แนะนำใบนี้ได้นะคะ แล้วก็เสื้อนะคะก็จะเอาเป็นสเวตเตอร์ น่ารักไหมนี่สเวตเตอร์นะคะ แล้วก็ จะมีสเวตเตอร์สีเหลืองที่พาดอยู่ตรงนั้นว่าจะใส่ขึ้นเครื่องนะ ตัวนั้นต่อไปจะเป็น นี่ เป็นไหมพรมนะคะ เป็นเสื้อกั๊กไหมพรม ก็คือทริปเนี้ยทุกคนมันจะเป็นประเทศที่แบบว่า วัฒนธรรมค่อนข้างสวยใช่ป่ะเราก็อยากจะเอาเสื้อผ้าที่แบบว่ามันสามารถแบบ mix and match ได้ทั้งทริปไปนะคะ ก็จะมีตัวนี้ตัวนี้ใช่ไหมแล้วก็เสื้อก็จะมีเป็นก็คือว่าจะติดแขนสั้นไปด้วย เพราะว่า เผื่อตอนกลางวันอะไรอย่างเงี้ยอากาศมันจะแบบมีร้อนมีหนาวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็นี้ ก็ใส่แบบ เสื้อตัวในใช่ไหมแล้วเราก็ใส่ตัวนี้คลุมอีกทีหนึ่ง ถ้าจะ work แล้วก็ นี่เสื้อกอล์ฟ น่ารักอะตัวนี้น่ารักตัวนี้ได้มือสองมานะน่ารักมากแบบไปลื้อๆแล้วก็ได้มาน่าจะ40 บาทมั้งตัวเนี้ย40 บาท เราก็ว่าจะใส่แบบเป็น Heattech ข้างในแล้วก็ใส่ตัวนี้อีกทีนึงน่ารักดีอ่ะมันแบบว่า มันเป็นปลายแบบปลายจ้ำด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผ้ามันกันละอองน้ำได้ด้วยนะคะแล้วก็ แขนยาวก็จะเป็นตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะคะแขนยาว เริ่มเยอะแล้วไหม เริ่มเยอะละจริง
ทันอยู่นะได้ไหม
ยังไม่หมดนะเนี่ยก็แขนสั้นนะคะแขนสั้นก็จะมีแชมเปี้ยนสีแดงตัวนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็เสื้อยืดสีขาวธรรมดาตัวหนึ่งนะ กางเกงนี่คือน้อยมากเลย กางเกงสเวตขายาวไปไหนแล้ววะ รัดๆอะ กางเกงนะคะก็จะมีผ้าโลบไนกี้ตัวหนึ่งคือเป็นคนที่แบบว่า ไม่ค่อยชอบให้ขาอุ่นชอบแบบว่า อยากให้ขามันเย็นๆเพราะว่าเราใส่ถุงเท้าไงเราใส่ถุงเท้าแล้วอาจจะแบบว่าอยากให้มันเย็นๆนึงอะคือเราไปจากเมืองร้อนอะทุกคนคือเมืองร้อนอะ เขาเรียกว่าไงอะคือถ้าแบบ มันหนาวเกินอย่างเงี้ยเราก็อาจจะใส่ถุงเท้าได้ใช่ไหมอันนี้ก็คือแบบอยากสัมผัสอากาศเย็นนิดนึงก็เลยแบบกางเกงก็จะเป็นผ้าที่แบบไม่หนามากนะคะ แล้วก็เราจะมีกางเกงสเวตติดไปตัวหนึ่งนะคะอันนี้เป็นแบบว่าใส่ที่แบบหนาวได้เลย ก็จะอุ่นๆขึ้นมาหน่อยนึงนะ แล้วก็ เนี่ยบางจริงเห็นปะ คือกางเกงที่เลือกไปแต่ละตัวก็คือบางมากนะคะตัวนี้จะเป็นเกงพีท ที่เราแบบชอบใส่เพราะว่ามันสบายมากนะคะแล้วก็สามารถ mix and match ได้หลายๆชุด ก็จะเอาตัวนี้ไปอีกตัวหนึ่งแล้วก็กางเกงนอนอีกตัวหนึ่ง คิดว่ากระเป๋าเราจะใส่พอไหม คิดว่าไงทุกคนคิดว่าไงแต่เราคิดว่าน่าจะพอเพราะว่า เรามันเท่อยู่แล้ว นี่ อันนี้พูดไปยังอ่ะ น่าจะยังอันนี้เป็นกางเกงนอนนะคะกางเกงนอนก็คือกะว่าจะใส่ตัวเดียวทั้งทริปเลยเพราะว่าคิดว่าอากาศหนาวแล้วก็มันเราก็ผึ่งเอาอะไรเงี้ยสไตล์ backpacker น่ารักไหม กางเกงนอนแล้วก็เสื้อนอนอยู่ไหนวะ ยังไม่ได้เก็บ เสื้อนอนยังไม่ได้เก็บ
แปลกๆแปลกๆละทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย
แล้วก็แขนสั้นตัวนี้อีกตัวหนึ่ง หมดแล้วทุกคนเราไม่เหลืออะไรแล้วเพราะว่าเครื่องในเราก็คือเก็บรวมไปเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ ของก็จะมีแค่เสื้อผ้าแล้วก็จะมียานะคะที่เราแพ็ค ไปเป็น กระปุกแบบนี้ กระปุกเล็กๆยาเราก็จะแพ็คไปเป็นกระปุกเล็กอย่างนี้นะคะเพราะว่าเป็นคนที่แบบว่าโรคเยอะป่วยง่าย แบบขี้ป่วยมากนะคะแล้วก็เป็นแบบ เป็นแผลเป็นอะไรก็จะแพนิคนิดนึงก็จะมียา อันนี้ไปนะคะแล้วก็ จะติดแมสถึงแม้ว่า เขาจะไม่ใส่กันแล้วแต่ว่าเผื่อว่าแบบว่าเราไปที่ที่มันแบบมีฝุ่นใช่ไหม เราก็จะติดแมสไปอันนึงเป็นแมสผ้านะคะเป็น AIRism อะของ Uniqlo นะมันก็จะแบบไม่ได้ร้อนไม่ได้เย็นเกินไปก็จะติดไปอันหนึ่งนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะไปทำใบขับขี่สากลนะคะทุกคนใบขับขี่สากลก็คือเราสามารถ ใช้ใบขับขี่ตัวจริงของเรานะคะไปยื่นได้ที่ขนส่งของจังหวัดนะจังหวัดแบบอย่างเช่นว่า สมมุติเราอยู่พัทยา จังหวัดเราคือชลบุรีเราต้องไปที่ชลบุรีเท่านั้นนะคะ หรือไปที่ระยองอะไรได้ที่เป็นจังหวัดที่ใกล้บ้านเราอะไรเงี้ย4อย่างนี้กับเงิน505บาทถ้าเกิดใครเนี่ยที่แบบว่า จะไปแบบไปต่างประเทศแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยแบบเราไปกันแบบมีพ่อมีแม่มีญาติพี่น้องอะไรเงี้ยแล้ว เราต้องการความสะดวกสบายด้วยตัวเองอะไรเงี้ย เราสามารถที่จะแบบเข้าไปใน Google นะคะแล้วก็ค้นหาว่าประเทศที่เราไปเนี่ย มันสามารถใช้ใบขับขี่สากลได้ไหมก็ไปดูก่อนว่าเขาอะใช้ได้หรือเปล่าถ้าใช้ได้เนี่ยเราก็สามารถที่จะจองคิวนะคะในแอปพลิเคชันเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้ในแอปพลิเคชันนะแล้วก็ เลือกวันเสร็จปุ๊บพอได้วันแล้วเนี่ยเราสามารถ walk in เข้าไปตามวันและเวลาที่เราจองได้เลยนะคะพอจองเนี่ย เราเข้าไปปุ๊บเราก็เอาเอกสารไปยื่นพอยื่นเสร็จปุ๊บก็รอได้เลยนะคะเขาก็จะออกเป็นใบเดี๋ยวถ้าเกิดว่าออกมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะเอามาให้ดูว่าหน้าตาใบเนี่ย มันหน้าตาประมาณไหนแล้วกันเนาะเผื่อใครอยากไปเขาน่าจะประมาณ86ประเทศนะคะที่เขารองรับใบขับขี่สากลตัวนี้เนาะใครที่แบบว่าอยากเดินทางแบบเอ้ยเราอยากรถทริปเราอยากจะไปเช่ารถอะไรเงี้ยทริปเนี่ย ของเราอะคือเช่ารถเรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมกับที่พักอะไรต่างๆนานาที่เราแบบ booking ไว้ล่วงหน้านะคะก็คือ ถามว่า walk in ได้ไหมมัน walk in ได้นะที่สนามบินอะไรเงี้ยเขาก็จะมีแบบว่า บริการรถเช่าเหมือน feel เราไปแบบเชียงใหม่ไปอะไรเงี้ยมันก็จะมีบริการรถเช่าแต่ว่าเราอะอยากหาทุกอย่างที่แบบว่าสามารถ support เราอะได้ไว้ก่อน คือชอบนะ walk in อะชอบแต่ว่าเราไม่ชอบที่แบบว่าเราจะต้องไปลุ้นหน้างานว่าแบบว่าเราจะมีที่พักเราจะมีที่นอนไหมว่าแล้วแม่งจะดีไหมแล้วแบบเป็นคนขี้กลัวไงเป็นคนแบบว่าเชี่ยเข้าไปแม่งจะผีจะหลอกกูปะวะอะไรอย่างเงี้ยเออ feel แบบประมาณนั้นนะเออ เดี๋ยวถ้าเกิดเราไปทำใบขับขี่แล้วก็ทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนดูอีกทีหนึ่งนะคะว่า เออหน้าตาใบขับขี่ของเราเนี่ย หน้าตามันเป็นยังไงแล้วกันนะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ ทำใบขับขี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไม่ยากนะคะ ขั้นตอนก็คือ เรา มีบัตรประชาชนตัวจริง แล้วก็ใบขับขี่นะคะ แล้วก็พาสปอร์ตนะคะ ก็ถ่ายเอกสารพาสปอร์ต1ฉบับนะ แล้วก็ ใบขับขี่1ฉบับนะคะ แล้วก็ไปติดต่อที่จุดลงทะเบียนก่อน แล้วเสร็จแล้วเขาก็จะให้เราขึ้นไปด้านบน เพื่อที่จะ ทำใบขับขี่ต่อเนาะเราก็ไปนั่งรอนะคะ รอเสร็จก็ยื่นเอกสารที่หนึ่งก็รอเขาเรียกนะคะ แล้วก็ไปจ่ายเงิน505 บาทนะคะ505 บาท เสร็จปุ๊บก็รอประมาณ 20-30 นาทีนะคะ ถ้าคนไม่เยอะเขาก็จะเรียกเราไปรับเล่มแบบนี้เลย แน่ แล้วในเล่มนะคะก็จะมี มันมีรถหลายประเภทมากนะคะ ทุกคนมีทั้ง เห็นไหมมีทั้งมอเตอร์ไซค์จักรยานรถยนต์4ล้อ5ล้อ6ล้อนะคะ คือเราพลาดตรงที่เราคิดแค่ว่าเราอยากทำ รถยนต์จริงๆอ่ะคือสามารถจองมาเป็นทั้งรถยนต์และรถจักรยานยนต์พร้อมกันได้เลย ทีนี้ก็แบบไม่รู้เนาะแต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ คือครั้งหน้ามาใช่ไหม ก็สามารถเอา ใบขับขี่รถจักรยานยนต์อ่ะของไทยอ่ะมายื่นได้เลยนะคะ แล้วก็น่าจะไม่เสียค่าธรรมเนียมเพิ่มนะ แล้วก็นั่งรอเอาเล่มไปด้วยนะคะ ก็ ง่ายๆแค่นี้เลยนะคะ จบเราก็จะมีใบขับขี่ไปใช้ที่ต่างประเทศแล้วนะคะ สามารถใช้ได้น่าจะประมาณ 67 ประเทศทั่วโลกนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็ ขับขี่อย่างปลอดภัยนะคะ ถึงแม้จะมีใบขับขี่ก็ต้องเคารพกฎจราจรของประเทศนั้นๆด้วยนะคะ ทุกคน โอเค ใบขับขี่เราก็จบแค่นี้นะวันนี้ เดี๋ยวเจอกันในทริปจ้า